รีวิวต่อใบขับขี่รถยนต์ ฉบับ walk in ใช้เวลานานหรือเปล่า เนื่องจากว่าหลังจากเราอบรมออนไลน์เสร็จเรียบร้อย เขาให้มาจองคิวนะคะ ปรากฏว่าเดือนเมษาเต็มเกือบทุกวันเลย แล้วทำยังไงดีล่ะ เราลืมไปว่าตอนนี้เขามีให้ walk in แล้วนะคะ เราก็เลยไปที่สำนักงานขนส่งจตุจักรนะคะ เราไปถึงประมาณแปดโมงเช้านะคะ พอไปถึงก็เป็นอย่างภาพที่ทุกท่านเห็นในคลิปเลย คนมาต่อคิวเยอะมากเลยนะคะ นี่อันนี้เราก็เตรียมเอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารประกอบไปด้วย บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง ใบขับขี่ตัวจริง แล้วก็ใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วเราก็เข้าแถวตามที่เจ้าหน้าที่จัดไว้นะคะ ซึ่งจะมีแถว walk in จะอยู่อีกส่วนหนึ่ง แถวที่เขาจองคิวออนไลน์ ก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีป้ายบอกอยู่แล้ว และเราก็ฟังเจ้าหน้าที่เรียกเป็นจุดๆไปนะคะ พอเจ้าหน้าที่เรียกแล้วก็จะได้บัตรคิวนะคะ เป็นรอบๆนะคะสำหรับเรานะคะเราได้รอบ เก้าโมงนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้เรามานั่งรออยู่ห้องนี้ หรือห้อง หนึ่งศูนย์สี่ ซึ่งจะมีหมายเลขอยู่หน้าห้องอยู่แล้วนะคะ ภายในห้องก็จะมีวิดีโอสำหรับสาธิตการทดสอบสมรรถภาพนะคะ ไม่นานนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เรียกให้เราขึ้นไปยังชั้นสองเลยนะคะ เราก็นำเอกสารไปยื่นที่ตรงประชาสัมพันธ์ และไปยังเส้นสีเหลือง ซึ่งจะมีป้ายคำว่า walk in ให้เราเห็นอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเอกสารไปยื่นที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะคะ และพอเรายื่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินไปยังเส้นสีเหลืองไปยังชั้นสามนะคะ ก็จะมีวิดีโอการสาธิตทดสอบสมรรถภาพอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ดูซึ่งมีสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยทดสอบสายตาด้วยการบอกสีนะคะ อันที่สองก็จะเป็นทดสอบสายตาความทางลึกนะคะ แล้วก็การเหยียบเบรก แล้วก็อันสุดท้ายก็การมองกว้างนะคะ ก็คือเราก็ต้องศึกษาก่อนที่จะเข้าไปยังห้องทดสอบ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะไม่อธิบายอีกแล้วนะคะ พอเราทดสอบผ่านหมดทุกด่านแล้วนะคะ เราก็ได้กลับไปยังชั้นสองนะคะ ไปกดบัตรคิวเพื่อรอถ่ายรูปนะคะสำหรับการทำใบขับขี่นะคะ เราก็จะไปนั่งถ่ายรูปแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะชำระเงิน มีสองแบบด้วยการชำระด้วยเงินสดแล้วก็สแกนจ่ายนะคะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการต่อใบขับขี่รถยนต์ฉบับ walk in นะคะ สรุปแล้วใช้เวลา สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็กดหัวใจกันด้วยนะคะ